ได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี นะแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็จะได้กระทำต่อไป อันนี้ก็เป็นบุญกุศลที่เราจะต้อง นะไม่ควรประมาท นะต้องทำบุญเพิ่มอยู่ตลอดเวลานะหลังจากที่เรารักษาศีลแล้วเราก็ต้อง ทำบุญเพิ่มในในเรื่องของ
นี่อะไรอ่ะผัดไทย
บารมีทานนะ
ข้าวผัด ผัดเส้นครับ
สูงยิ่งขึ้นไปก็คือนะการภาวนาเจริญจิตภาวนา
ระวังสายตา อืม
สิ่งที่เราทำนะ ก็จงน้อมระลึกถึงความดีของเราตั้งแต่ต้นนะปัจจุบันแล้วก็ จะได้ทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นบุญกุศลนะ เป็นกำลัง นะ ก็จะเกิดอานิสงส์มากมายอย่างที่อาจารย์สรุปไปแล้วนะบุญกุศลจึงเป็นสมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ละมิดับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกายถึงตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ย นะบุญกุศลที่เราสั่งสมไว้นะจะติดตามตัวเราไปทุกที่ทุกสถาน นะทั้ง นะภพนี้และภพหน้า